สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง ScienceCloud Podcast สำหรับคนไม่มีเวลาตามข่าววิทยาศาสตร์ วันนี้นัดอยู่กับเฮียหกที่จะมาเล่าข่าววิทย์ๆเนี่ยให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน
สวัสดีครับ ก็ตามธรรมเนียมของรายการของเรานะครับ ก็เข้าสู่ข่าวแรกก็ต้องเป็นเรื่องไกลตัวหน่อย ก็คือเรื่องของอวกาศ
อ่ะ เรามาอัปเดตภารกิจที่ส่งยาน SLIM ไปดวงจันทร์กันสักหน่อยเนาะ จากที่อาทิตย์ที่แล้วเราเล่ากันให้ฟังว่ายาน
อืม
SLIM เนี่ยได้ลงจอดบนดวงจันทร์สำเร็จเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานี่เอง แต่
แต่ว่า
แต่ตอนนั้นอะยังไม่ทำงาน เพราะเขาบอกว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยยังไม่สามารถทำงานได้ แล้วก็ไม่สามารถผลิตไฟฟ้าที่เอาพลังงานจากดวงอาทิตย์อะมาทำเป็นพลังงานบนตัวเครื่องได้
แต่ก็มีข่าวดีนะครับ เพราะวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกเจ็ด ที่ผ่านมา องค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่น หรือว่า JAXA นะครับ ก็รายงานข่าวดีว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ย ไอ้ยานตัวนี้มันก็ใช้งานได้
ใช่ เพราะว่าสามารถติดต่อสื่อสารกับภาคพื้นโลกได้
อืมเจ้ายาน
อืม
SLIM เนาะ ก็เขาตั้งชื่อ SLIM เพราะว่ามันลำเล็ก แต่ความจริงแล้วมันก็มีความหมายย่อว่า Smart Lander Investigate Moon ก็คือเป็นยาน Lander ที่ไว้สำรวจดวงจันทร์นั่นเอง โดยนะครับ ภารกิจแรกนะครับของเจ้า SLIM นะ ก็เป็นการถ่ายภาพกลับมานะครับ เป็น
อืม
ภาพจากกล้อง Multi-Band Camera หรือกล้องบันทึกภาพหลายความถี่นะ โดยภาพที่ถ่ายมาก็คือเป็นภาพถ่ายคู่กับก้อนหินที่มีชื่อว่า
ทอยพุดเดิ้ล
อืม
ชื่อเหมือน ชื่อเหมือนสุนัขเลยอะ
มาพุดเดิ้ล
หมาพุดเดิ้ล ก็คือถ่ายรูปภาพก้อนหินนี้มาก็แสดงว่ายานเนี่ย ที่สำรวจเนี่ยสามารถทำงานได้สำเร็จ
อืม ก็ต้องบอกว่าไอ้พวกก้อนหินแก๊งเนี้ยรอบๆเดียวกันเนี่ยเป็นชื่อหมาหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นชิบะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า อากิตะ หรือว่าบูลด็อก เซนต์เบอร์นาร์ด นะครับรอบๆนั้นก็คือเขาตั้งชื่อก้อนหินเป็นชื่อหมาหมดเลยอืม
เออ เออไม่ไม่ไม่รู้ว่าประเมินจากรูปร่างหรือว่าอะไรเนาะ แต่ก็เออ ดู ดู ดูน่ารักดีอ่ะอืม
อืม
อืม อืม
ก็ส่วนรายละเอียดการลงจอดเนาะ ก็สามารถย้อนกลับไปฟังในตอนที่แล้วได้เนาะว่ายานมีขนาดเท่าไหร่
ใช่
น้ำหนักเท่าไหร่ อะไรเงี้ย เราได้พูดไปแล้วใน
ใช่
ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ใช่
ก็อยากจะเห็นรูปอื่นๆ นอกจากหินพุดเดิ้ล ดูว่าภารกิจของเจ้า SLIM เนี่ยจะถ่ายอะไรกลับมาฝากโลกได้อีกบ้างนะครับ
อ่า
ข่าวถัดมานะครับ ยังไม่กลับมาที่โลกยังอยู่กันที่อวกาศกับ
ดาวอังคาร อ่ะ อันนี้มาอัปเดตภารกิจที่ส่งเฮลิคอปเตอร์ลำเล็กๆเนี่ยไปบินขึ้นลงทดสอบว่า เอ่อ บรรยากาศบนดาวอังคาร แรงโน้มถ่วงบนดาวอังคารเนี่ย มันจะต้องออกแบบระบบการบินยังไงกับเฮลิคอปเตอร์ที่ชื่อว่า Ingenuity
ซึ่งมีความหมายถึงความเฉลียวฉลาดนะครับ ก็ได้ถูกส่งไปพร้อมกับยานสำรวจนะครับ รถสำรวจ Perseverance ตั้งนานแล้วล่ะ ตั้งแต่ปี
สองพันยี่สิบเอ็ด
สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ แล้วก็ปฏิบัติการบิน มาเป็นเวลา สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสาม
สามปี
สามปีแล้วนะครับก่อนที่จะรายงานล่าสุดว่านี่เป็นเที่ยวบินครั้งล่าสุดน่าจะเป็นครั้งสุดท้าย
อืม ครั้งสุดท้าย
เนาะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา เพราะว่าประสบปัญหาใบพัดเสียหาย
รวมเที่ยวบินที่เจ้า Ingenuity เนี่ยบินไปทั้งหมดก็ประมาณ เจ็ดสิบสอง ครั้ง ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย
รวมชั่วโมงบินก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นาที
อ่า
และบินได้ระยะทางรวมกว่า สิบเจ็ด กิโลเมตร ก็คือบินบินไปไปมาวนไปวนมาวนไปมาสำรวจเนาะ ก็จริงๆก็คือเหตุอ่ะมันเกิดมาตั้งแต่เที่ยวบินสุดท้ายตั้งแต่วันที่ สิบแปด
ก็คือสัญญาณน่ะมันภาคพื้นโลกไม่สามารถติดต่อกับ
อืมอืม
เจ้าเฮลิคอปเตอร์ตัวนี้ได้ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเกิดอะไรบางอย่างที่ทำให้ขัดข้อง
อืม
แล้วเขาก็พบว่า
ในภาพถ่าย
ดู ดู ดูภาพถ่ายนี่แหละ ก็เลยดูว่าแบบใบพัดทั้งสี่ใบอ่ะมันเสียหาย
อืม ทาง NASA ก็รายงานว่าน่าจะเกิดจากการลงจอดการทดสอบขึ้นลงลงจอดของมันเนี่ย ก็ทำให้เสียหายก็เลยถูกประกาศเสร็จสิ้นภารกิจอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับเจ้า Ingenuity เนาะไปอยู่เป็นเพื่อนกับอันนี้เล่าให้สนุกสนุกกับเจ้า Insight เนาะ
อ่าๆ
Insight ก็เป็นยาน lander นะที่ไปสำรวจดาวอังคารเหมือนกัน ก็นะก็ส่งไปถูกส่งไปสำรวจดาวอังคารก็ทำงานนะมีเป้าหมายปฏิบัติภารกิจคือสองปีนะครับเจ้า Insight ก็ถูกส่งไปเขาก็มีการ์ตูนเขียนไว้นะว่าเออ Insight เนี่ยถูกส่งไปทำงานอยู่สองปีเหมือนก็นับวันรอฉันจะได้กลับแล้วครบสองปีแล้วเสร็จปุ๊บพอครบสองปีก็พบว่าเอ้ยมันยังปฏิบัติงานต่อได้ยังใช้งานต่อได้ก็ใช้งานต่อจนมาอายุครบสี่ปีนะครับเกินอายุปฏิบัติงานแล้ว
อืม
Insight ก็ส่งข้อความสุดท้ายมาบอกประมาณว่าที่นี่มืดจังเลยนะฮะแล้วก็พลังงานผมกำลังจะหมดแล้วก็ติดต่อไม่ได้
อันนี้เขาส่งมาจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือจริงๆมันไม่ได้พูดมันเป็นคำพูดอย่างนี้หรอกแต่มันก็คือเป็นข้อมูลที่รายงานกลับไปว่า
อาๆๆๆ มันเกิดอะไรบางอย่างใช่ไหม
อ่า ว่ามันผ่านพายุมาแล้วพายุฝุ่นมันปกคลุมในส่วนของแผงโซล่าทั้งหมดนะครับก็
อืม อืม
ส่งรายงานข้อมูลกลับไปว่าเออพลังงานกำลังจะหมดแล้วก็มืดไปหมดประมาณนี้นะครับก็ก็กลายเป็นเขียนการ์ตูนดูเศร้าเหมือนกันนะครับกับยานที่ถูกทิ้งไว้อยู่ที่ดาวอังคารเนาะก็
ก็คล้ายๆกับเคสเนี้ยที่บอกว่าตอนแรกจะส่งไปให้บินประมาณนี้แต่บังเอิญมันทำงานได้ต่อก็เลยบินต่อไปเรื่อยๆเออ
ทำงานได้ดีก็บินต่อไป คนเก่งอะเนาะไม่ได้ได้เอ่อ
ไม่ได้เงินเพิ่มนะได้งานเพิ่ม
ได้งานเพิ่มอืมถัดมานะครับกลับจาก
กลับจากดาวอังคารมาอยู่ดวงจันทร์ต่อ
ก็คือภารกิจเนาะเขาไปเก็บดาวดินจากดวงจันทร์มาปลูกใช่ไหม
ดินบนดวงจันทร์ที่มีทั้งเศษฝุ่นหินอะไรเงี้ยเก็บกลับมา
อืมอืม
จากภารกิจอพอลโลเมื่อหลายสิบปีที่แล้วเก็บมาแล้วก็เอามากระจายกระจายศึกษา อะไรต่างๆนานาหนึ่งในนั้นก็คือเอามาทดลองปลูกพืช เพราะเขาเชื่อว่าถ้าเราสามารถปลูกพืชบนดาวดวงอื่น หรือว่าสร้างความมั่นคงทางอาหารได้อะ การใช้ชีวิตนอกโลกของคนหรือว่าของมนุษย์อวกาศในอนาคตอะ มันก็จะยั่งยืน
อืม
เออ เขาก็เลยลองทดลองแบบนี้ดูสิ
ก็งานวิจัยนะครับ ตีพิมพ์เมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบสอง มกราคม บอกว่าเป็นการที่เขาเรียกว่าอะไร เลโกลิต เลโกลิตก็คือพวก
Regolith ก็คือ
ชั้นดินชั้นฝุ่นหินบนดวงจันทร์เนี่ย
เป็นชั้นเนี้ยเรียกรวมๆกันว่า Regolith
อ่ะ
เออ
แล้วเขานำกลับมาแล้วก็ได้ทำการเอามาปลูกเลยไหม
ยังไม่ปลูกเพราะว่าแน่นอนว่าปริมาณที่นำกลับมามันน่าจะไม่พอสำหรับเอามาเพาะต้นไม้หลายๆต้น
อืม
เขาก็เลยเอาดินเนี่ยเป็นต้นแบบในการทำดินจำลอง ก็คือมีฝ่ายวิศวกรรมวัสดุอะไรต่างๆอ่ะมาดูโครงสร้างมาดูสารอาหารหรือว่ามาดู
องค์ประกอบใน
องค์ประกอบเออองค์ประกอบใน
ในเลโกลิต
Regolith แล้วก็จำลองให้มันมีเยอะๆขึ้นเพื่อที่จะปลูก
ครับ โดยนะครับ พืชชนิดแรกที่เขาเอามาปลูกก็คือเจ้าถั่วลูกไก่หรือถั่วหัวช้าง หรือภาษาอังกฤษก็เรียก chickpea นะครับ Cicer arietinum นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นอาหารที่มีคุณค่าโภชนาการสูงก็เพื่อจะตอบโจทย์นะว่าถ้าเกิดไปปลูกบนดวงจันทร์จริงๆอ่ะอันนี้มันก็จะเป็นอาหารแรกๆที่มนุษย์จะได้กินนะครับแต่ต้องบอกว่าข้อจำกัดหนึ่งว่าสารอาหารของเลโกลิตหรือดินดวงจันทร์เนี่ยมันไม่มี
อืม อืม ทั้งที่จำลองทั้งที่ของจริงแล้วก็คือไม่มี
ต่ำ อืม มันต่ำนะครับก็เลยนะจำเป็นที่จะต้องเติมนะครับ
อืม
ในส่วนของเชื้อรา Arbuscular Mycorrhiza และใส่ปุ๋ยหมักขี้ไส้เดือนลงไปด้วยนะครับ เพื่อจัดการปรับปรุงโครงสร้างดินให้มันมีสารอาหารเติมสารอาหารในดินนะครับ
อืมอืมอืม
โดยนะครับใช้สัดส่วนก็คือใช้ดิน สี่ ส่วนกับไอ้พวกสารประกอบอีก หนึ่ง ส่วน
ใช่
เติมเข้าไปก็ทำให้ต้นถั่วลูกไก่เนี่ยเจริญเติบโตได้ดี
เจริญเติบโตจนมันออกดอกด้วยนะ
อืม
ต้นถั่วชิกพีเนี่ยถั่วลูกไก่อะไรเนี่ย
แต่ว่าอันนี้เราทดลองบนโลกเนาะ ก็ยังมีข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างที่ว่าอย่างเช่นแรงโน้มถ่วงต่ำ สภาพอากาศรังสีในสิ่งแวดล้อมที่เราไม่ได้จำลองในส่วนนี้ขึ้นมา
มันน่าจะจำลองยากด้วยแหละก็เลยทดลองดูก่อนว่าดินจำลองบวกกับเขาเรียกว่าอะไรแร่ธาตุบนโลกนี้นิดหน่อยเนี่ยมันสามารถปลูกได้
อืม ก็เป็นไปได้ เหมือนในหนังเรื่องมาเชียน ใช่ไหม
ที่เขาไปปลูกพืชบนดาวอังคารปะ
ใช่ไหมที่เอาดินดาวอังคารมาใส่ผสมกับขี้ตัวเอง
เออ
แล้วก็ปลูกต้นไม้ปลูกมันฝรั่งได้นะ
เออ
ก็ใกล้ความจริงเข้าไปทุกทีนะฮะ กับภารกิจเจ้าลูน่าเกตเวย์ที่จะใช้อะไรนะ
อ๋อสถานีดวงจันทร์น่ะเหรอ
เออสถานีดวงจันทร์นะ
ที่จะไปไกลกว่าสถานีอวกาศนานาชาติ
ใช่ ก็อาจจะให้คนเนี่ยที่จะเดินทางไปข้างนอกก็ต้องไปพักที่ดวงจันทร์ก่อน แล้วก็ออกไปอีก อีกรอบหนึ่งเนาะ
อย่างเท
อืม เหมือนเป็นประชาชนดวงจันทร์
่
เหมือนถ้าใครดูกันดั้มก็น่าจะใกล้ละ ใกล้ความเป็นจริงละ กับพวกมนุษย์บนดวงจันทร์
อืม
ถัดมานะครับ ออกจากดวงจันทร์เข้ามาสู่ทวารหนักกับเรื่อง
ทำไมเข้าสู่ไกลจังคะ อ่ะกับเรื่อง A
<laughs> ก็กินไปแล้วมันก็ต้องถ่ายออกมาไงเป็นทวารหนัก
เอไอ ช่วยตรวจหาเนื้องอกในลำไส้ใหญ่หรือแล้วก็มะเร็งลำไส้ใหญ่
อืม นักวิจัยนะครับ ก็ทำ เอ ไอ ยุคนี้ก็ยุคแห่ง เอ ไอ นะ
อืม
นักวิจัยจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยจีนแห่งฮ่องกง หรือ Chinese University of Hong Kong
เขามีความคิดมีแนวคิดที่เอา เอ ไอ เนี่ยมาเป็น
ส่วนหนึ่งเป็นผู้ช่วยแล้วกัน
เออ
อ่ะ บอกว่า เอ ไอ ตอนนี้ก็เข้ามาเป็นผู้ช่วยหลักในการดำเนินกิจการต่างๆ เนาะอย่างพวกงานที่แบบจัดนิทรรศการ
อืมอืมอืม
แต่ช่วงปีเนี้ยในเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็จะมี เอ ไอ เนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในนิทรรศการแบบเรียกว่าอะไรนะ นวัตกรรมใหม่ๆของปีนี้จะต้องมี
อืมอืม
เอ ไอ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น เอ ไอ เตาแก๊ส เอ ไอ
เครื่องซักผ้าเอไอ
เครื่องซักผ้าเอ ไอ
เออ
บางอย่างไม่ต้องมี เอ ไอ ก็ได้มั้ง ใช่ไหม
<laughs> ไม่แต่แต่อย่างนี้คือแต่ในงานวิจัยเนี้ยคือเขาเรียกว่าเป็นประโยชน์นะเออ
เป็นเอไออ่า เป็นประโยชน์เพราะว่า
คือตอนแรกอ่ะการตรวจหาพวกเนื้องอกอะไรเขามีการส่องกล้องใช่ไหมแล้วก็คือดูด้วยตาคนจริงๆประเมินว่าสิ่งนี้เป็นเนื้องอกหรือเปล่า
อืม อืม อืม
แล้วทีเนี้ยเขาก็เอา เอ ไอ เนี่ยมาช่วยประเมินแทนว่าสิ่งนี้เป็นเนื้องอกหรือเปล่า
อืม
อืม
โดยนะฮะเขาได้ทำการทดลองเนาะเอา เอ ไอ เนี่ยมาช่วยในการส่องกล้องลำไส้ใหญ่หรือ colonoscopy นะครับโดยใช้พวกแพทย์มือใหม่
อืม คุณหมอรุ่นเยาว์
อ่า ที่อาจจะแบบเพิ่งจบใหม่เพิ่ง หรือว่าเพิ่งได้เริ่มมาตรวจทางนี้แต่ยังไม่นานมากนะครับ
อืม อืม
ลองมาสำรวจ ไม่ใช่ว่าสำรวจสิ
มาใช้อุปกรณ์
มาใช้งานจริงๆแล้วกับผู้ป่วยนะลำไส้ใหญ่ เจ็ดร้อยหกสิบหก ราย โดยแบ่งครึ่งหนึ่งอ่ะ สามร้อยแปดสิบหก ตรวจโดยตาเปล่า อีกครึ่งหนึ่งก็ตรวจโดย
กล้อง เอ ไอ
เอ ไอ ผสมกับคนนะ
อืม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 
ไม่ใช่ใช้เอ ไอกับสำรวจอย่างเดียวก็คือคนช่วยกับ เอ ไอ เนี่ยแหละช่วยกัน
อืม
พบว่า
เขาพบว่าเอ่อผู้ที่คุณหมอรุ่นใหม่เนี่ยที่ใช้ เอ ไอ อ่ะมีการตรวจพบมะเร็งเนื้องอกมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
หมายถึงว่าเพิ่มกว่า
ใช่
ความผิดพลาดอะน้อยลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือแม่นยำขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่แม่นยำขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ
อืม
ถือว่าเป็นส่วนช่วยที่ทำให้แพทย์เนี่ยทำงานได้แม่นมากขึ้น
ใช่
แล้วก็อาจจะเป็นตัวช่วยให้ให้คำแนะนำกับแพทย์ได้ด้วย
ใช่ ก็ไม่ต้องกลัวว่า เอ ไอ จะมาแย่งงาน แต่ เอ ไอ นั่นแหละจะมาช่วยงานเรา นะครับ อย่างเรื่องเนี่ยคอขาดบาดตายอย่างเงี้ย
อืม
ที่จะเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งได้เนี่ย เนื้องอกในลำไส้เนี่ย นะ ถ้าเกิด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติเรา เราเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นน่ะ ที่ไม่ได้ใช้ เอ ไอ ที่มันพลาดไปอ่ะ
แล้วก็เป็นมะเร็งอาจจะมีโอกาสเป็นมะเร็งได้เลยนะ
เออแล้วมันไปโตไปลุกลามเป็นมะเร็งขึ้นมาได้ ใหญ่โตทำยังไงนะครับ ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็อาจจะช่วยชีวิตหลายๆคนในโลกนี้ได้นะครับ ก็รู้ก่อนรักษาหายได้นะครับ มะเร็ง ต่อไปนะครับจากลำไส้ใหญ่ไปสู่สมอง
กับสตาร์ทอัพของ อีลอน มัสก์ ที่เขาฝังชิปในสมอง
อืม
ล่าสุดนะคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม หกเจ็ด ที่ผ่านมานี่แหละ ก็บอกว่า Neuralink เนี่ย หรือว่าบริษัทสตาร์ทอัพของคุณ อีลอน มัสก์ เนี่ย ได้ทำการทดลองผ่าตัดแล้วก็ฝังชิปที่ชื่อว่า Telepathy
อืม
ไว้ในสมองคนได้สำเร็จ
อืมก็ข่าวนี้เราเคยเล่าไปนานแล้วแต่ปีที่แล้วมั้ง
อุ๊ย น่าจะสองปีที่แล้ว
อ่ะ ว่าในเรื่องของ Neuralink เป็นบริษัทใหม่ที่เป็นสตาร์ทอัพนะของคุณอีลอน มัสก์เจ้าของ X
SpaceX หลายๆ Twitter Twitter ด้วย SpaceX ด้วย
เออเออ นั่นแหละก็ตอนนั้นเขาทดลองในสัตว์ในสิ่งมีชีวิตมาก่อน
เยอะแยะ แต่ก่อนนะ เคย เคยอ่านข่าวเขาทดลองในลิงเนาะ เขาเอา เอาขั้วไฟฟ้าไปฝังไว้ในสมองลิง แล้วก็พยายามบังคับให้ลิ ให้ลิงอะเล่นเกมคอมพิวเตอร์
อืมอืม
แล้วมันก็สามารถเล่นโต้ตอบได้ด้วยนะ
อืมอืมตอนนี้นะครับหลังจากที่ได้รับการอนุมัติจาก เอฟ ดี เอ เนาะ เอฟ ดี เอ หรือก็คือ อย.
เออ
ของสหรัฐนะครับบอกว่าให้ดำเนินการทดลองทางคลินิกเนาะกับมนุษย์ได้เนี่ยในเดือนกันยายนหกหกก็คือเดือนเก้าปีที่แล้วไม่กี่เดือนเนี่ย
อืมอืมอืม อืม
นะครับก็เนี่ยก็มีรายงานออกมาว่าเรียบร้อยแล้วมนุษย์คนแรกที่ถูกปลูกฝังเจ้าชิปตัวนี้ลงไปนะคำว่าเทเลพาธีนะครับเทเลพาธีก็คือจริงๆมันเป็นคำที่มีมานานแล้วหมายถึงการส่งกระแสจิตได้อะ
อืม
เออคือการเทเลพาธีเหมือนแบบว่าส่งกระแสจิตคิดแล้วก็ไปสั่งสิ่งของให้เคลื่อนไหวหรือหรือส่งกระแสจิตเข้าไปในหัวของอีกคนนึงเนี่ยเนี่ยคือคือคำว่าเทเลพาธีก็คือการสื่อสารระยะไกลผ่านกระแสจิตนะครับเพราะว่าไอชิปตัวนี้มันทำได้จริงๆก็คือมันจะส่งจับสัญญาณจากสมองเนาะแล้วก็ส่งสัญญาณออกไปเพื่ออ่าควบคุมนะครับให้กับสิ่งของต่างๆให้นึกถึงชาลเซเวียใน
อา อืมๆ
X-Men อ่ะเคยดูไหมที่คนหัวโล้นที่ว่ามันสามารถส่งพลังจิตกำลังจิตอะไรไปอย่างนี้ได้ก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าเขาก็เป้าหมายเนาะก็อยากจะไว้ช่วยคนอย่างสตีเฟนฮอว์คิงเงี้ยหรือคนที่แบบกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือคนที่ไม่สามารถขยับกล้ามเนื้อได้
อะ อือๆ ๆ หรือคน
สามารถที่จะใช้พลังสมองเนี่ย
หรือว่าผู้พิการทางแขนและขาก็ถ้าตัวเนี้ยมีการใช้อย่างแพร่หลายก็จะเป็นประโยชน์ต่อพวกเขามากๆเลยแหละ
อืม ใช่ก็ใช้พลังสมองแค่แบบนั่งคิดแล้วก็สั่งอาจจะพิมพ์คอมได้พิมพ์คอมพิวเตอร์ได้หรือก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆออกมาช่วยเหลืออีกทีหนึ่งเนาะอย่างเช่นพิมพ์คอมพิวเตอร์แล้วก็กลายเป็นเสียงพูดออกมาได้
อืม อืม
หรือว่าสั่งรถเข็นของเขาให้เคลื่อนที่ได้โดยที่ไม่ต้องใช้มือแบบไม่ต้องมีแบบคนไม่มีแรงที่มือเนาะก็สั่งให้รถเข็นเคลื่อนที่ได้ก็จะทำให้เขาสามารถมาใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับถัดมานะฮะมาอยู่ในเรื่องสวยๆงามๆกันบ้างเรียกว่าฉีกแนวกันเลยเมื่อกี้เทคโนโลยีตอนนี้มาอยู่ในเรื่องของสถาปัตยกรรมกับเรื่อง
อืม
The Pearl ประติมากรรมฟิโบนัชชี
ต้องเล่าก่อนว่าสิ่งนี้มาจากไหนมาจากใครมีไปเพื่ออะไรอ่ะ
อืม
The Pearl เนี่ยเป็นประติมากรรมจากกลุ่มศิลปินที่เขาใช้ชื่อว่า Breakfast ซึ่งเป็นกลุ่มศิลปินที่นิวยอร์กที่มีที่เขาเนี่ยมีเป้าหมายที่จะเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาผสานกับงานศิลปะหรือว่าประติมากรรม
อืม
ให้มันเขาเรียกอะไรให้มันเคลื่อนไหวได้ให้มันดูมีจิตวิญญาณให้มันสร้างประสบการณ์ให้คุณผู้ชมอะได้มากยิ่งขึ้นเข้าใกล้มากยิ่งขึ้น
อืม
ซึ่ง The Pearl เนี่ย
ก็เป็นนะฮะกลุ่มศิลปินจากนิวยอร์กเนาะเขาก็รวมตัวกันนะครับ ในนามของชื่อชื่อว่า
Breakfast
อ่ะเขาใช้กระเบื้องนะกว่า สามพัน แผ่นเอามาเรียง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 ต่อกันนะครับ โดยกลุ่มเนี้ยเขามีเป้าหมายว่าเอ้ยไอไอการประติมากรรมสมัยเนี้ยมันจะไม่ได้แบบอยู่นิ่งๆแล้ว มันต้องมีการเคลื่อนไหวได้เขาต้องประสานกับเทคโนโลยีประสานกับสถาปัตยกรรม
อื ม
ออกมาเป็นเจ้า The Pearl เนี้ยโดย The Pearl เนี้ยไอกระเบื้อง สามพัน แผ่นเนี่ยมันจะขยับเคลื่อนไหวได้ เคลื่อนไหวได้เป็นคลื่น โดยคลื่นเนี้ยควบคุม
จาก
มาจริงๆอีก
ใช่คลื่นเนี้ยเป็นไฮไลท์มากคือเขาใช้ข้อมูลการเคลื่อนไหวของคลื่นอะจากคลื่นจริงๆที่อยู่ในทะเลแคริบเบียน
อืม อืม
คือส่งสัญญาณมาปุ๊บเคลื่อนไหวแบบเรียลไทม์
อืม
ก็เลยรับรู้ถึงว่านี่คือธรรมชาติที่แท้จริงอะไรอย่างนี้
ใช่ก็คลื่นมันเคลื่อนที่กันแบบนี้ มันไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ข้อมูลที่อะไรนะ โปรแกรมขึ้นมา แต่เป็นข้อมูลที่ไปเก็บมาจากธรรมชาติจริงๆ ว่าตอนเนี้ยฉันดูจากนิวยอร์ก แต่ว่าที่ทะเลแคริบเบียนเนี่ยก็เคลื่อนที่อยู่แบบนี้ แต่อย่างหนึ่งทำไมเขาถึงใช้ชื่อว่าเป็นฟิโบนัชชี
จริงๆต้องบอกก่อนว่าไอ้กระเบื้อง สามพัน แผ่นที่พี่อิฐเล่าเมื่อกี้เนี่ยเขาเรียงให้เป็นอยู่ในลำดับของฟิโบนัชชี
อืม
ถ้านึกภาพไม่ออกเดาว่าน่าหลายๆคนน่าจะนึกภาพไม่ออกให้นึกถึงว่ากระเบื้องเนี่ยเรียงกันเหมือนก้นหอย
เหมือนกับ
เมล็ดทานตะวัน
ดอกทานตะวัน ใช่ใจกลางของดอกทานตะวันนะฮะ
อืม
ก็เป็นการเรียงลำดับแบบ Golden Ratio เป็นใช้ค่าเฉลี่ยทอง
ประมาณนั้นซึ่งลำดับฟิโบนัชชีเนี่ยมันก็จะถอดออกมาเป็นค่าเฉลี่ยทองซึ่งหลายๆคนหรือว่านักวิทยาศาสตร์นักคณิตศาสตร์เขาจะเชื่อว่าสัดส่วนเนี้ย
อืม เรียกว่าสัดส่วนธรรมชาติ
สวยที่สุดในจักรวาล
เพราะว่าในธรรมชาติหลายๆอย่างก็จะตอบโจทย์พวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นการวงม้วนของหอยนอติลุส การวงเป็นม้วนของ
กะหล่ำเจดี
อ่า การวงเป็นม้วนของไอ้อย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้ดอกทานตะวันนะฮะแล้วก็หลายๆอย่างเนาะ
อืม
ก็จะมีหลายอย่างที่เป็นสัดส่วนเป็นค่าเฉลี่ยทองในเรียกไบโอเมตริกเนาะ หลายๆหลายๆอย่าง ก็คือสัดส่วนของแขนต่อขาอะไรเงี้ยจะมีเขาสัดส่วนที่สวยสวยที่สุดเนี่ยจะต้องลงล็อกที่ค่าตัวนี้ที่เป็นค่าเฉลี่ยทอง
อ่า ก็ก็จะมีบอก หรือว่า หน้าของก็มีหลายหลายคนก็เชื่อแบบหน้าของโมนาลิซาที่เชื่อว่าเป็นผู้หญิงที่สวยงามที่สุดอะไรเงี้ยก็อยู่ในสัดส่วนทองคำเหมือนกัน
อืมอืม อืม ก็นั่นแหละ ก็เอาไปใช้ในถ้าคนที่ถ่ายรูปอยู่ในวงการถ่ายรูปก็จะรู้อยู่แล้ว
จะเอาเนี่ย อืม
พวกไอ้กดสามช่อง กดเก้าช่องอะไรพวกนี้มันคือเป็นการประยุกต์มาจากไอ้ตัวค่าเฉลี่ยทองตัวนี้แหละ
อืมเขาก็เลยเรียงกระเบื้องแบบนี้เพราะว่าเขาก็เชื่อว่าจะทำให้คนเนี่ยสัมผัสกับธรรมชาติแล้วก็สิ่งมีชีวิตในมหาสมุทรได้มากยิ่งขึ้น
อืม ผ่านเทคโนโลยีด้วย
อ่ะซึ่งก็เป็นเป้าหมายหลักของ Breakfast นี่แหละที่เขาจะทำอะไรแบบนี้และ
ถ้าอยากไปดู
The The Pearl จะบอกกำลังจะบอกเลยว่า The Pearl เนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนเอออยู่บนเรือสำราญ
อ้าวเหรอ
Icon of the Seas ของบริษัท Royal Caribbean
อ๋อ เขาก็เลยทำเป็น
จะบอกก่อนนะใช่
คลื่น
จะบอกก่อนนะว่าเขา The Pearl เนี่ยเป็นทรงกลมโดม ครอบอยู่ที่บันได
อ่า อ่า
เวลาเราจะเดินขึ้นบันไดเนี่ย เราก็จะต้องเดินผ่านกระเบื้อง สามพัน แผ่น แล้วก็จะเห็นกระเบื้องเนี่ยเคลื่อนไหวตัวอยู่ตาม
เรือ
คลื่นจริงๆ
เออ เจ๋งว่ะ จากทะเลนะฮะ เมื่อกี้เราอยู่ในกลางทะเลเนาะ ขึ้นฝั่งมาพบกับ
ปูเสฉวนที่มีบ้านเป็นขยะ
อันนี้ก็อาจจะคุณผู้ชมอาจจะเห็นอยู่แล้ว แล้วก็เรียกน้ำหูน้ำตากันไปได้ว่า โอ้ มันไม่มีหอยคนเก็บหอยไปหมด แล้วก็มันก็เลยต้องอยู่กับขยะ หรือว่า เออ ทิ้งขยะกันมาก มันก็เลยใช้ขยะนะ
อืม
ก็งานวิจัยนะครับ ชิ้นนี้นะ ตีพิมพ์ในวารสาร
Science of the Total Environment นะคะ
ครับ ก็ในวิจัยจากวอร์ซอโปแลนด์นะ
อืม
สามคน ในงานวิจัยนี้มีสามคนนะครับ เขาก็ได้วิเคราะห์นะครับ ภาพจากโซเชียลมีเดีย มันเป็นงานวิจัยนี้
อืม ภาพจากในเน็ตน่ะเหรอ?
ใช่ โดยนะ แต่มันก็ไม่ใช่ แต่ก็ไม่ใช่ภาพโม่ๆซั่วๆเนาะ เขาก็เป็น
อืม
เขาเรียกว่า civil citizen science อะไรพวกนี้ civil science citizen science หรือวิทยาศาสตร์ภาคประชาชนเนาะ
อ๋อ
ก็คือภาคพลเมือง ก็คือประชาชนทุกคนบนโลก หรือในทั่วโลกเลยเนี่ยนะครับ สามารถถ่ายรูปมา ถ่ายรูปมา ลงส่งไว้ในแพลตฟอร์มอะไรของเขาบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็น iNaturalist iEcology อะไรพวกเนี้ย ส่งมา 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 เพราะนักวิจัยเขาก็ใช้ข้อมูลพวกเนี้ยนะครับ เอาไปพัฒนางานวิจัยขึ้นมาได้ แสดงว่าทุกๆคนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนวงการงานวิจัยเนาะ อย่างงานนี้นะครับ เขาก็ได้ไปสำรวจพวกรูปพวกนี้พบตัวอย่างกว่า สามร้อยหกสิบ กว่าตัว สามร้อยแปดสิบ กว่าตัว
อืม
นะครับ แล้วก็พบว่าเป็น สิบ ชนิดจาก สิบหก ชนิดทั่วโลกนะครับ ของปูเสฉวนบกที่อาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่งในทะเลเขตร้อนนะครับ ทั่วโลกนะ รอบโลก เขตร้อนรอบโลกนะครับ ก็พบว่านะครับ จากภาพพวกนี้ไอ้พวกปูที่มันใช้วัสดุแปลกประหลาด เขาเรียกว่าเป็น artificial บ้านเนาะเออ
เชล
ก็คือ
มีทั้ง
ไม่ใช้เปลือกหอยนะ ก็มีทั้งพลาสติก มีทั้ง
หลอดไฟ
หลอดไฟ มีทั้งฝาขวด มีทั้งฝาสเปรย์มีทั้ง
อะไร เออ
ขวดอะไรเนี่ย เครื่องดื่มชูกำลังอะไรก็มีนะครับ
อะไรก็ได้ที่มันครอบได้มันเอาหมด
อืม เขาก็เอามาวิเคราะห์ วิเคราะห์จากภาพนะ
อือ ๆ ๆ
แล้วก็พบว่าไอ้ปูเสฉวนเนี่ย แปดสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลือกที่จะใช้ฝาพลาสติก
ฝา ฝาขวดพลาสติก
อืม อันดับสองรองลงมาก็คือการใช้โลหะ แล้วก็ใช้แก้วนะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายก็ที่เหลือก็เป็นการใช้พวกแก้วผสมโลหะ ก็คือพวกขวดที่มันแตก พวกฝาขวดเครื่องดื่มชูกำลังที่มันแตกอะไรเงี้ย ก็มีแก้วติดอยู่ แล้วก็มีฝาติดอยู่ครับ
อืม
โดยนะฮะนักวิจัยก็สันนิษฐานว่าตั้งข้อสังเกต
กำลังจะถามเลยว่า
นะ
ต้องมีเหตุผลว่าทำไมเจ้าปูเสฉวนเนี่ยถึงเลือกใช้ของพวกนี้
ตั้งข้อสังเกตมาสี่ข้อ สี่ข้อนะว่าทำไมถึงเลือกใช้พลาสติกเป็นหลักนะครับหนึ่งมันมีปูนะครับบางชนิดนะครับที่ตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยมันตัดสินใจสืบพันธุ์กันโดยปัจจัยของเปลือกที่ใช้เนี่ยมีผลหมายความว่าถ้าเปลือกถ้ามันมีสีสันสวยงามหรือว่ามีขนาดใหญ่หรือว่าอะไรเงี้ยก็จะส่งผลต่อการเลือกคู่ของปูเสฉวนชนิดนี้ก็เลยสันนิษฐานว่าเออการที่มันใช้เพราะว่าไอ้พวกฝาพลาสติกเนี่ยมันสีสันมันฉูดฉาดกว่าตัวเปลือกหอยหรือเปล่า
อือ ๆๆ อืม
อืมก็อาจจะเป็นข้อหนึ่งหรือข้อหนึ่งข้อสองบอกว่าพลังงานมันเปลืองน้อยกว่าเพราะว่าไอ้พลาสติกเนี่ยมันเบากว่าถ้าขนาดเท่ากันกับเปลือกหอยอะพลาสติกมันเบากว่าอยู่แล้ว
อืม
มันก็สบายกว่าสะดวกสบายเคลื่อนย้ายขนย้ายง่ายกว่าหรือข้อที่สามอีกข้อเสนอหนึ่งบอกว่าหรือเป็นเพราะว่ากลิ่นที่ปล่อยออกมาหรือเปล่าอ่าพวกพลาสติกเนี่ยขยะพลาสติกเนี่ยมันจะปล่อยสารกลุ่ม ดี เอ็ม เอส หรือ ไดเมทิลซัลเฟต ออกมานะครับซึ่งปูพวกนี้มันสัมสัมผัสได้หรือเปล่ารับได้หรือเปล่าแล้วก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการเลือกอันนี้หรือเปล่าแต่อันนี้ก็เขาก็บอกว่าเออจริงๆแล้วมันก็มีหลากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นขนาดไม่ว่าจะเป็นความลึกของวัสดุที่มันใช้นะเพราะมันต้องเอาตัวส่วนที่นุ่มนิ่มของมันเนี่ยเข้าไปซ่อนไว้ภายในนะก็กลิ่นอาจจะเป็นแค่ปัจจัยเล็กน้อยส่วนหนึ่งแล้วก็อันสุดท้ายอันนี้น่าสนใจมากแล้วก็รู้สึกว่าเอออันนี้เข้าเขาน่าจะเป็นไปได้นะทุกวันนี้นะขยะมีอยู่ทุกชายหาดทุกที่ทั่วโลกนะครับในมหาสมุทรก็มากมายเต็มไปหมดเนาะขยะมากมากขึ้นเข้าไปทุกวัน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 การที่มันเอาขยะมาใช้ก็พรางตัวเป็นขยะซะเลยดิ
อืม อา
กลายเป็นว่าถ้ามันใช้เปลือกหอยแล้วไปอยู่กลางดงขยะยิ่งชัดเข้าไปใหญ่
เออ
ก็กลายเป็นขยะไปเลยนะปลอมตัวเป็นขยะไปซะเลยก็อยู่ในดงขยะไปนะฮะก็อาจจะเป็นการพรางตัวนะครับแล้วก็พวกนักล่าก็ไม่มีนักล่าที่ไหนคงจะอยากกินขยะ
เออ
ก็อาจจะเป็นการอีกหนึ่งการเอาตัวรอดของมันในสังคมในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปโดยมนุษย์หรือเปล่าก็เป็นได้งานวิจัยนี้นะครับก็คงจะต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมนะว่าพฤติกรรมนี้มันดีหรือไม่ดีเออมันเป็นยังไงมันเป็นวิวัฒนาการที่ดีเหรอควรจะควรจะมีขยะใช้ขยะนี้มันดีหรือเปล่าจะส่งผลอย่างไรต่อมันหรือเปล่านะฮะแล้วก็น่าสนับสนุนนะก็เนี่ยงานมันออกมาได้เพราะว่าทุกคนร่วมมือกันทุกคนร่วมมือกันถ่ายรูปช่วยกันถ่ายรูปช่วยกันส่งข้อมูลเข้าไปที่ฐานข้อมูลนักวิจัยเขาก็สามารถเอาข้อมูลพวกนี้มาใช้ได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นที่จะเขาจะต้องบินไปรอบโลกอ่ะลองคิดดูที่ต้องวิจัยไปทุกประเทศรอบโลกอ่ะมันจะวุ่นวายขนาดไหนนะ
อา นอกจากวุ่นวายแล้วใช้งบประมาณสูงด้วย
ใช่ ทีนี้ก็กลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยก็คือนักวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์อยู่ในมือทุกคนนะสามารถถ่ายรูปส่งถ่ายรูปส่งช่วยกันเป็นนักวิจัยภาคประชาชนภาคพลเมืองได้ทุกคนสามารถช่วยกันได้นะครับก็ในเมืองไทยตอนนี้กำลังพยายามผลักดันกันอยู่ให้เกิดเรื่องพวกนี้เนาะอย่างเช่นไอ้เจ้าปลาพญานาครอบล่าสุดเนี่ยที่เจอมาเนี่ยก็คือก็คือถือว่าเป็นวิทยาศาสตร์ภาคพลเมืองแบบหนึ่งเนาะที่ว่าคนนี้เจอถ่ายรูปมาถามนี่คือตัวอะไร
อืม ก็ก็ อา
แค่คำถามเดียวว่าเนี่ยคือตัวอะไรกลายเป็นรายงานแรกในประเทศไทยแล้วกลายมาเป็นตัวอย่างแรกที่มาอยู่ที่อพวจของเราเนี่ยแค่คำถามคำเดียวง่ายๆนะครับก็ทุกคนนะก็สามารถที่จะเป็นนักวิจัยได้ไม่ต้องเป็นไม่ต้องจบวิทยาศาสตร์มาโดยตรงไม่ต้องเป็นด็อกเตอร์ก็ได้ทุกคนก็สามารถช่วยกันขับเคลื่อนวงการวิทยาศาสตร์ได้นะครับ
อืม ค่ะ ข่าวสุดท้ายนะคะ กลับมาที่ประเทศไทยกันบ้างกับชุดตรวจโลหะปนเปื้อนในน้ำ หรือที่เรียกว่า เอ็ม เซน อันนี้พัฒนาโดยศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ และศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ ของ สวทช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของเรานี่แหละ ได้ร่วมกันพัฒนา เอ็ม เซน ขึ้นมา เพราะว่าเขาเชื่อว่าในน้ำทั่วไปเนี่ย ในน้ำไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำคลองแหล่งน้ำทุกๆแหล่งเนี่ยมันจะมีมันจะพบการปนเปื้อนของโลหะอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพวกแมงกานีส พวก เอ่อ copper ทองแดง
Copper ทองแดง เหล็ก
เออ นั่นแหละ มันจะมีทั่วไปในน้ำ แล้วการที่เราเอาน้ำพวกนี้มาใช้โดยที่ไม่ได้ตรวจหรือว่าตรวจยากหรือว่า
ปนเปื้อนน่ะ
ปนเปื้อนขึ้นมาแล้วเรา เรากินเข้าไปหรือว่าอุปโภคบริโภคอะไรต่างๆ มันก็จะเป็นอันตรายต่อชีวิต เขาเชื่อแบบนี้
อืมจริงๆมันก็ตรวจได้ แต่ว่า
การตรวจในห้องแลบหรือว่าการส่งไปที่ศูนย์ตรวจแหล่งตรวจเนี่ย มันจะใช้เวลานานแล้วก็มีค่าใช้จ่ายสูง
อืม ชุดนี้
ทีนี้เขาก็เลยพัฒนาชุดที่มันสามารถตรวจด้วยตัวเองได้ขึ้นมาภาคประชาชน
อืมอืมอืมชุดนี้เป็นยังไงไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ชุดนี้นะคะ มันก็จะมีสองอุปกรณ์หลักๆ มีทั้งการตรวจเชิงคุณภาพ คือจะเป็นเหมือนแผ่นกระดาษ แล้วก็มีขวดสารละลายให้ แล้วทีนี้เราก็หยดตัวอย่างน้ำเข้าไป หยดตัวอย่างน้ำ หยดสารทดสอบเข้าไป แล้วก็รอสักพักนึง แล้วก็ไปเทียบชาร์ตที่อยู่ในแผ่นกระดาษว่าแบบมีการปนเปื้อนระดับไหน สีมันก็จะเปลี่ยนไปตาม indicator
เหมือนตรวจพี เอช
เออ ใช่ เหมือนค่า
อืม
พี เอช ที่สีมันจะเปลี่ยน แล้วทีนี้ก็ดูว่าแบบ เอ้ย น้ำ น้ำที่เรา
อันนี้คืออันนี้คือคุณภาพคือรู้ว่ามีหรือไม่มีแค่นั้นนะครับ
รู้ว่ามีใช่มีเยอะน้อยแค่ไหนรู้แค่นั้น แต่ไม่รู้ว่าปริมาณเท่าไหร่
อ่ะรู้ว่ามี
ใช่ แล้วทีนี้ก็จะมีอีกเครื่องหนึ่งที่เรียกว่า Duo Eye Reader
อืม
ก็เมื่อรู้ว่ามีแล้ว ก็จะอยากรู้ว่า เอ้ย ฉันมีปริมาณเท่าไหร่ ตัวเลขเท่าไหร่ ก็สามารถเอา เอาสารละลายหรือว่าน้ำตรงนั้นมาใส่ในเครื่องนี้ได้
อืมอืมอืม
ก็จะแสดงผลมาเป็นตัวเลขว่ามีปริมาณปนเปื้อนเท่านี้นะ
อืม
มีความแม่นยำกว่าชุดตรวจที่เป็นแผ่นกระดาษ
อืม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 
อืมมีสองแบบ ก็ช่วยได้นะในการว่าเราจะพัฒ- เราจะปรับปรุงน้ำยังไงในเมื่อมันปนเปื้อนประมาณนี้อะไรเงี้ย
ซึ่งชุดตรวจพวกนี้นะครับ ก็สามารถตรวจได้อย่างรวดเร็วภายในเวลาแค่ สามถึงห้า นาทีเท่านั้น
ไวมากเลยนะ เหมือนหยดค่า
อืม
พี เอช บนกระดาษ แล้วก็แบบเทียบสีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม แล้วทีเนี้ยตอนนี้นะคะ ก็มีออกมาตรวจ สามตัวที่พูดไปตอนแรกคือแมงกานีส ทองแดง แล้วก็เหล็ก
อืมอืมก็ชุด M-Sense เนาะย่อมาจาก Metal ไง โลหะนะ
ใช่
ชุดตรวจโลหะนะครับ โดยนอกจากสารชนิดแล้วก็มีแผนต่อไปว่าจะเป็นชุดตรวจ F-Sense
F ที่แปลว่า ฟลูออไรด์ ซึ่งไม่ใช่โลหะ แต่ว่ามันสามารถปนเปื้อนในน้ำได้ แล้วก็
ใช่
ถ้ามันเกินมาตรฐานมันก็จะไม่ค่อยดีอ่ะ อืม
นี่ไง ต่อไปเขาบอกว่านอกจาก F-Sense แล้วก็จะมีพัฒนาอีกว่าจะมีเป็นชุดตรวจตะกั่วแคดเมียมปรอทสารหนูเนาะ พวกสารอันตรายอันตรายแล้วก็พวกสารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะครับ
อืม
ถ้าราคามันถูกอ่ะ มันก็เจ๋งนะ
มันดีนะ สมมุติแหล่งน้ำข้างบ้านฉันเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย สมมุติมันมี แปลงผักหรืออะไรอย่างเงี้ย เราอยากรู้ว่าแบบเราสามารถนำมาใช้งานได้ไหม ถ้าเราตรวจได้เองอะ เราก็จะรู้ว่าแบบมันควรใช้หรือไม่ควรใช้ หรือว่าควรจะแก้ไขยังไง
ครับ
แล้วก็ไม่แพงด้วย แต่เขายังไม่ได้บอกราคานะ
อืม ซึ่งไอ้เจ้า Duo Eye Reader เนี่ยมันก็เป็นอุปกรณ์แบบสมัยนี้นะมันต่ออินเทอร์เน็ตเป็น Internet of Things ก็คือข้อมูลทุกอย่างที่แบบวัดได้พวกนี้ก็จะถูกส่งขึ้นคลาวด์นะครับ
อืม
ก็ย้อนกลับไปจากข้อเมื่อกี้ เรื่องวิทยาศาสตร์ประชาชนเนี่ยถ้าทุกคนมีนะตามบ้านเนาะแหล่งน้ำนี้เริ่มเป็นอย่างนี้ทุกคนก็สามารถรู้ได้
เออ ถ้า
ทางการทางการก็รู้ได้ว่าเอ้ยหมู่บ้านนี้หมู่บ้านแถวนี้เป็นอย่างนี้เขาอาจจะต้องเข้ามาจัดการอะไรบางอย่าง
ใช่ถ้า ถ้าสามารถระบุพิกัดได้คือ
อืม
หน่วยงานก็จะรู้ข้อมูลภาพรวมทั้งหมด
อืม
แล้วก็บริหารจัดการได้อย่างถูกต้อง
อืม อืม หรือว่าแบบขุดบ่อบาดาลตรงนี้ปุ๊บ เฮ้ย แถวแถวหมู่บ้านนี้มันมีสารเคมีตัวนี้เหมือนเหมือนกันหมดเลยว่ะ แสดงว่าต้องมีใครปล่อยน้ำอะไรสารเคมีนี้ที่ต้นทางหรือเปล่า อ่า ก็เป็น เป็นการช่วยกันนะครับ
อืม
ช่วยกันนะครับ ประชาชนช่วยกันได้ ใครที่สนใจนะครับ ไปติดต่อได้ที่ สวทช
ใช่ ซึ่งเขาก็บอกว่าพร้อมแล้วที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้
อืม เหมาะกับ จริงๆคิดว่า
เหมาะกับทุกคนนะ
สำหรับคนที่แบบทำเกษตรกรรม หรือว่าบางคนที่ขุดบ่อบาดาล
ทำลง
ทำแบบพวกบ่อบาดาลอะไรเงี้ย
อืม
น่าสนใจที่จะก่อนที่จะเอาน้ำพวกนี้มาใช้อุปโภคบริโภคนะครับ ก็
ตรวจก่อน
อืม ตรวจก่อนรู้ก่อนปลอดภัยก่อน
ใช่ค่ะ ก็วันนี้ผ่านไปหลากหลายข่าวเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นัดกับเฮียฮก หรือว่าพี่อิฐของเรานี่แหละ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ